นามเลือกตั้งที่จังหวัดนครพนมก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้บรรดาการนำพักการเมืองนะคะก็ได้ลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่บรรยากาศตลอดช่วงเช้านะคะก็มีประชาชนและก็ผู้สมัครนายกอบจนครพนมออกไปใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งประชาชนก็สะท้อนไปยังว่าที่นายกอบจคนใหม่ค่ะว่าอยากจะให้พัฒนาถนนหนทางแล้วก็เร่งแก้ปัญหาขยะค่ะ บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่10เขตเลือกตั้งที่12ที่ศาลาประชาคมตําบลพลสวรรค์อําเภอพลสวรรค์จังหวัดน,นครพนมมีประชาชนออท,ทยอยออกมาใช้สิทธิ์ค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะโดยหน่วยเลือกตั้งนี้ค่ะมีนายอนุชิตหง์สาดีผู้สมัครนายกอบจนะครพนมหมายเลข8มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาและก็นายกอบจค่ะซึ่งก็มีผู้สมัครจํานวน8คนด้วยกันค่ะ เช่นเดียวกับนางสาวสุพาพานีโพสุผู้สมัครนายกอบจอหมายเลขสองเดินทางไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงที่หน่วยเลือกตั้งที่5เขตเลือกตั้งที่1ภายในโรงเรียนสหราชรังสริดเทศบาลตำบลสีสงครามอำเภอสีสงคราม ชาวบ้านผู้มาใช้สิทธิ์บางคนบอกค่ะว่าตัดสินใจเลือกที่ตัวบุคคลแล้วก็ดูจากนโยบายค่ะพร้อมระบุว่าอยากจะให้ว่าที่นายกอบจนครพนมแก้ปัญหาขยะที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็ถนนหนทางในหมู่บ้านค่ะเพราะว่าอบาตาเองในพื้นที่ก็ขาดแคลนงบประมาณค่ะเบื้องจากนโยบายครับแต่ก็คนในสมบัติของคนนะครับ นโยบายที่เพิ่นหาเสียงเนี่ยที่มันตรงใจกันเัง้งเรื่องนายโยบาย,ยาเรื่องยังไงครัว่าสิดูแลประชาชนแล้วก็เปลี่ยนในเสดในทางที่มันดีขึ้นครับก็เลยตัดสินใจเกิดอะไรตาินใจครับปัญหาปากทองนี่ก็ราคาสินค้าเนี่ยม,มันดีขึ้นแล้วก็ขยะนี่ผมว่ามันเป็นปัญหาอยู่ เพราะว่าลหลายโมู่บ้านก็บเมื่อทีมมองนี่มองเดียวเธอว่าดูแลจัดการนี่ผมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นยุคไฟน่ะขยายช่วงช่องนี่บอกค่ะบขยายเทศบาลน,นี่แหละครับมันหลายโมบานมา่อทีมเหมือนทีเดียวกันมันส่งกินเหม็นกับกับชิ้นวนรองกับสุก atha วันอวาะเกิดมันล้นมันหลายแล้วล้นตรงมาถนนครับ การสัญจรไปมาพวกภาวะมลพิษนี่ก็มีโดยเฉพาะหน้าฝนนี่เห็ดในถนนลื่นสะไปที่เกิดอันตรายได้ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาบรรยากาศที่วัดสุทธจินดาตำบลในเมืองช่วงเช้าพบว่าประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ค่อนข้างบางตาค่ะโดยส่วนใหญ่ก็เช่นกันกับเป็นผู้สูงอายุนะคะที่เดินทางมาใช้สิทธิ์อดีตเจ้าหน้าที่ของอบจซึ่งมาซึ่งมาใช้สิทธิ์ที่หน่วยนี้เป็นคนแรกเขาบอกว่าวันนี้อยากมาทําหน้าที่ในฐานะพลเมืองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะเพราะมองว่าอบจยังมีบทบาทสําคัญในการพัฒนาท้องถิน่นเพียงแต่ขาดการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเข้าใจถึงความสําคัญค่ะ ก็สําคัญมากครับในการพัฒนาท้องถิน่น <Ừ. S 1> ทุกด้านครับด้านสาธารณูปโภคด้านถนนหนทางทุกอย่างเพราะว่าผมก็อยู่ตำนักช่างแล้วอย่างนี้นตอนนี้แต่ดูแลเหมือนคนทั่วไปเขาจะไม่ได้รู้จักว่าอาบาจอมีบทบาทสักเท่าไหร่เราควรแนะนํำยังไงดีครับว่าทางอบจควรทำยังไงน่าจะออกไปหาชาวบ้านนะครับเป็นเอ่อมวลชนอะไรเนะกลุ่มตามอำเภอเพราะว่าโคราชก็จังหวัดใหญ่ มีตั้ง3าสองำเภอรประชากรก็มากที่สุดถ้าไม่นับกรุงเทพหรือว่าประชากรเยอะที่สุดในประเทศไทยต่นี้การพัฒนาก็กว้างพื้นที่นะครับ ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะชาวอำเภอกันทรลักษ์ทยอยออกมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่เปิดทีมในเวลา8นาฬิกาค่ะซึ่งอำเภอกันทรลักษ์นะคะมีหน่วยเลือกตั้งมากที่สุดถึง313หน่วยเลือกตั้งด้วยกันค่ะมีผู้มีสิทธิเลือกตั้งกว่า150,000คนชาวบ้านบอกว่าอยากให้นายกอบจอคนใหม่ให้ความสําคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะมากกว่าที่จะมุ่งเน้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพียงอย่างเดียว ขณะที่กะกะตสีสเกตก็ระบุค่ะว่าการจัดการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะแม้จะเป็นการแข่งขันสูสีระหว่างผู้สมัครตัวเต็งจากสองพักการเมืองที่ผ่านมาพบเรื่องร้องเรียนสับ ก็คือการหาเสียงโดยมิชอบการแจกเงินซื้อเสียงนะคะที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานโดยตั้งเป้าผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งร1ะ6 5ค่ะจากผู้มีสิทธิเลือกตั้งกว่า1ล้าน1 0สนคนซึ่งคาดว่าน่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการในเวลา24นาฬิกาค่ะ ค่ะคุณอนุชาคุณออนินีคะเหลืออีกเพียงประมาณ4ชั่วโมงเสร็จ,เ,รจเท่านั้นนะคะก็จะถึงเวลาปิดถีบค่ะแล้วก็มาลุ้นผลกันนะคะโดยเฉพาะสนามเลือกตั้งใหญ่ๆค่ะจังหวัดที่มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นอย่างที่นครราชสีมาแล้วก็ศรีสะเกดแล้วก็ที่จังหวัดนครพนมนะคะซึ่งเป็นการชิงกันระหว่าง2องพักการเมืองใหญ่เดี๋ยวหลังปิดถีบมาลุ้นผลร่วมกันค่ะ